ครับ สวัสดีครับจ๋อมสมาร์ทโฟนครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันเรื่อง การติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ ทั้ง C-band แล้วก็ระบบ ku-band นะครับจะพูดถึงเครื่องติดตั้ง เครื่องจูนคลื่นสัญญาณนะครับ ของ SATLINK นะครับ ดับเบิลยู เอส หกเก้าสามสาม นะครับวิธีการใช้งานก็คือ มันจะมีมีเมนูหกเมนูนะครับ แต่ว่าเวลาใช้ก็ไม่กี่เมนูนะครับ ผมจะบอกวิธีการใช้งานที่ผม ในแบบของผมเลยนะครับ มีให้เราเข้าไปที่ นี่นะครับ Signal Scan เลยนะครับสมมติว่าเราจะติดตั้ง C band หรือว่า ku-band อันนี้เป็น C band นะครับ ถ้าเราจะเลือกเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นระบบ ku-band นะครับ เราก็กดลูกศรตัวนี้นะครับ นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกประเภทของดาวเทียมนะครับผม ผมจะเลือกเป็น C ไทยคมหกนะครับ ให้เรากดโอเคตรงนี้นะครับผมจะเสียบสายสัญญาณนะครับนะครับ สัญญาณมาแล้วครับผม สัญญาณมาแล้ว สัญญาณมาแล้วอ่าเดี๋ยวผมผมล็อกไปนึงนะครับ สัญญาณนะครับ สัญญาณมาแล้วครับ ถ้า ถ้าขึ้นว่าสีเขียวเนี่ยขึ้นล็อกเนี่ยแสดงว่าสัญญาณเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคุณภาพสัญญาณนะฮะคือตัวล่างนะครับผมอ่าถ้ามือใหม่ ถ้ามือใหม่ในการติดตั้ง ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ให้เรามาที่ Tool Tool ตรงนี้นะ ให้เรามาที่กดโอเคครับ มันจะบอกอ่าทิศของสัญญาณทิศไอ้ดาวเทียมที่เราจะหันไปนะ คือตรง C band เนี่ย จะหันไปที่ สองร้อยหกสิบสามจุดสี่ นะครับ ทางทิศทิศใต้นะครับ องศาของก้มเงยก็ สิบแปดจุดสี่ องศา อันนี้คือค่าของ แอล เอ็น บี นะฮะ ค่าของ แอล เอ็น บี หัวสัญญาณ แอล เอ็น บี ไปที่นี่ครับ ตามค่านี่เลยครับ แต่ว่าที่จริงแล้วผมไม่ค่อยดูตัวนี้นะครับ ผมก็หันไปตาม ผมหันสายหันก้มเงยแล้วก็ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เราจะมาดูค่าของ ku-band กันบ้างนะครับ ก็กด ก็กดมาแบบนี้ ก็กดลูกศรมาอย่างนี้นะครับ ขวา แล้วก็เลือก เค ยู เค ยู band กดโอเค นะครับ ค่าก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก <laughs> ไม่ได้แตกต่างกันมากครับผม โอเคนะครับ ให้เรากดย้อนกลับไป อ่า นะครับ คือมันมีเมนูแต่ภาษาอังกฤษนะ นี่ครับ ครับ โรมัน อะไรเนี่ย ฝรั่งเศส โปรตุเกส ดัตช์ นี่ครับ ปึ๊บ โอเค นี่ก็ตั้งค่า อันนี้คือประเภทของการบอกหน่วยครับ หน่วยของคลื่นนะฮะ power unit เนี่ย เราจะตั้งเป็น D ดี บี เอ็ม ดี บี เอ็ม ยู วี อันนี้ครับ ผมจะตั้งเป็น ดี บี เอ็ม เอ็ม วี เนี่ย ดี บี เอ็ม บี <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ไอ้สองตัวเนี่ย set set and setting สองตัวเนี่ย เหมือนกันนะครับ เข้าไปก็เหมือนกัน อันนี้ set manage เนี่ย ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันนะ ที่ Manager เนี่ยก็ผมก็ไม่ยุ่งมัน ผมก็จะตั้งแต่ C band กับ Ku band นะฮะ นะครับ ถ้าเป็น Ku band เนี่ยก็จะตั้ง อ่ะ เราก็เลือกเปลี่ยน Ku band ก็กดโอเคนะครับ นี่ครับ ก็มาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือผมไม่มีจาน Ku band ให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับ เพื่อนๆได้ลองชมไม่มีครับ แล้วก็สมมติว่ามันมีคลื่นสัญญาณ ก็จะขึ้นมาประมาณ สี่สิบ สี่สิบสอง เนี่ยก็โอเคแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะขึ้นว่าล็อก มันจะขึ้นว่าล็อกเหมือน C band นะครับ อย่าง C band เนี่ยมันก็จะขึ้น ขึ้นว่าล็อก โอเค อ่า ขึ้นว่าล็อกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือสัญญาณที่ใช้ได้นะครับ ครับผม ครับ แล้วก็ เราก็สามารถ ล็อกเลยนะครับ ถ้าติด ถ้าได้สัญญาณแบบนี้แล้วเราก็ล็อก เอาใช้กุญแจล็อก ให้ได้นะครับผม แล้วก็ปรับ มุมก้มเงยก่อน มุมก้มเงยประมาณนี้ แล้วก็ มุมซ้ายมา ลอง ขยับ จากขวาไปซ้าย ค่อยๆดูนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่านะครับ ไม่ยากนะครับในการติดตั้ง ครับ ถ้าหน้าจานของเรานั้น มันไม่มีต้นไม้อะไรบังนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ เอามาฝากแค่เพียงแค่นี้นะครับผม หวังว่าคงเป็นประโยชน์ครับสำหรับท่านใดที่ สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ถ้าผมทำคลิปได้ผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผม ครับ วันนี้ก็ขอฝากเพียงนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ